ต้นทับทิมสยามครับ เดี๋ยวเรามาทำการขยายพันธุ์ ต้นทับทิมสยามกันครับ ขยายพันธุ์ด้วยการตัดแล้วก็ปักชำนะครับ เราได้ก้านที่พร้อมจะปักชำแล้ว เดี๋ยวไปลอง เตรียมกระถางแล้วก็เอาปักชำกัน เดี๋ยวเราได้ วัตถุดิบนะครับ นำไป เสียบลงที่ดินเลยครับ ปึ๊บ ครับเพื่อนๆ จากหนึ่งต้นก็เป็นสองต้น เป็นสามต้นนะครับ แล้วก็ได้ไม้สวยๆแบบที่เราโชว์เมื่อกี้นะครับ ก็ง่ายๆนะครับแค่ตัดมาเสียบกับดิน แล้วก็รอระยะเวลานะครับ ก็จะได้ ต้นทับทิมสยามสวยๆนะครับเป็นไม้หายากนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ